แม่นหรอ
จักข่อยว่าแมนอยู่
ดูแล้วเขาดูแล้ว
ไปเบิ่งเพจไผ
ของเพื่อนเขา
เขาก็เลยลงเหมือนพวกผู้เพิ่นที่เขาลง
น้ำปุ๊บแล้วก็ถัดไปเลยใช่ไหม ก็ถัดไปเลยใช่ไหม
เจ้าเบิ่งเจ้าก็ว่าแมนเด้ยาข่อยก็ว่าแมนอยู่เด้
ว่าแม่น
ใช่นั่นแหละแต่เขาไม่ได้ลงเอง
กินไปกินมากกับเพชรกินที่แรกก็ว่าเพชร
เพชรอลิ เพชรละปูเอ้ย
ที่น้อยป่ะเนี่ย
ครับ
โอ้โห
ตะกี้ว่าที่ว่าเพชรกับเพชร
เพชร
แต่ว่าจำนี่พอดีแซ่บ
ปลาหมึกเนี่ยทอดยังไงเนี่ย
คลุกน้ำมัน
ไม่ใช่เมื่อกี้ได้ข่าวว่าน้ำมันหมด
โอ้ยไปบ้านไปเอามาขวดนึงย่าก็ไปเอามาขวดนึงค่อยไปมาจากบ้านขวดนึง
เอากระปุ้นขึ้นมาไปกินกาปู
ไม่อยาก
มาโลดมาคล้นใส่กันนี่
ต้องอุ่นก่อน
สามวันแล้ว
โอเคตุ้มโฮมนะคะ
ปะดา
สำหรับคลิปนี้
มาขลุ่นใส่กันว่าจ้า
อากาศมันเย็นอยู่มันไม่เสีย
เอามาไม่ได้
ไม่เสือแล้วอากาศเย็นใช่
อันนี้เอาพ่นป่านี่
ตัวนั้นมันยังย่างอยู่อย่าไปเห็ดมันจริงเนื้อ
แต่ตู้เย็นไว้ยัง
เออ ใส่ตู้เย็นไว้
อ่ะไม่ได้เปลี่ยนชุดเหรอ
ก็ร้อน
ถอดเสื้อออกไปซื้อ
ร้อน
ไปเดินในสวน ปอเทืองเมื่อเช้าปังเฉยเลย
วันนี้ของเสือปัง
ปว แต่งตัวสวยมาเดินชมสวน
กี่พันเนาะ
อ้าว เสื้อค่อยหายไปไหน
สามพัน
แต่ของค่อย ปังกินข้าวกับจ่าเอ็ม
รู้จากของเพจอ่ะ
อืม เผ็ดมาก
ที่เด็ดที่เด็ด
อืม
บาแล้วเสือต้องเผ็ด
ส้มตำแบบ
พริกสี่
อืม แต่ว่าพริกนี้
เผ็ดมาก
จี๊ดจัด
หมักหูกรอบ
ตั้งแต่ได้น้ำน้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวมันก็กินส้มตำแซ่บตลอดเลย
อืม
แต่ก่อนมันกินแล้วมันจะเค็มนะ
อืม
ผักเหมือนตอน
ทิมช่างกินหรอทิมช่าง
ๆที่ฝนตก เนี่ยฝนตกฝนตก
ใครได้ปนกบมา ภาษาธรรมาบอก
เย็นนี้แซ่บ
กบตัวนึงกินได้เช้าได้เที่ยงเลย ป่นไปเมื่อเช้าก็ตัก
อันนี้น้ำพริกแม่นกสูตรอะไร
จ้า
น้ำพริก
ถ้าเป็นเพื่อนกัน
อ่านดิเล็กมากตัวหนังสือเล็ก
ถ้าไม่เป็นเพื่อนกันมันไม่มองไม่เห็น
ปลาร้า
อันนี้ข่า
เปรี้ยวเปรี้ยวมัน
อืม ข่าอร่อยมาก
ว้าวปลาเต็มย่องเลยดูดิ
ปลานะ
ข่าอร่อย น่ะสบกำลังตื่นเต้นอะไรกันน่ะ
มีมีปลา
เขาลงลี่
มันลงนี้เจ้ามันก็เลยเจ้าเอาละ
ก็เอาไปพุ่น
มันไม่ครบ
แม่โอ้
อ๋อสบคลิปตัวเองไม่ลงไปดูแต่คลิปคนอื่นเขานั่นน่ะ
แม่นเธอเหรอ
คลิปชัดคลิปชัด
ในนี้เขาไอ้เจ้า
มันเครื่องเอาไปแต่อยากหัวนะ
อืม ปลาโห้ย
เมื่อนั้นน่าจะ ไปเบิ่งหมอลำเสียงอีสาน ขาไปนะเราก็หอบสารบักใหญ่อย่างดีได้ ขามา
ย่าปะ
ก็ได้ถามเอาหอสารจักอะไรละถื
ย่าปะ
อืม บัดนี้ย่างไปหาเลยก็เออจะไม่ไกลรถ
อยู่เด็กปะ
คือขึ้นมาเพื่อ
ไปเอาปลาและน้องน่ะ
ยี่สิบสองไปด้วยนะยี่สิบสอง
ต่อหน้าใช่ไหม
จานกะละมังหัวน่ะ
สองท้าย
เอาปลาตั้งแต่ หกโมงเช้าจนฮอดหกโมงแลง
จากมาแรงวันศุกร์บอก
ปลา
เออแรงวันเสาร์ก็ไป
หมอลำวันเสาร์
ขี่เห็นป้ายเมื่อคืนนะขี่มา
ปลาแล้ว
แล้วปีนมา
ที่หน้ามันหลอ
ไม่เคยดูเลย
แห้งแล้ว
ครั้งแรกจะดู
สองรอบ สนุกนะ
ถ้าจะฝนฝนเศร้าเหมือนฝนเศร้าเลยมันบอก ฝนมันเบิดแล้วมันบอก
หมดแล้ว
มาแล้วก็เลยว่าเจ้าคือมีเจ้าคือมีถ่ายมาแน่ก็เราขอน้ำเจ้าโอ้ยถ่ายไปเอาปลาแล้วจนลืมมาโทรศัพท์
เสียดาย
ลอยไปตกไหมลืมถ่าย
นอนฟังอยู่ห้างตึมๆ
อืม ลำโพงดังดีมาก
อยู่ ว่านอนเหรอ
เนี่ย หมอเอ๋ห้วยลาด ลำโพงดังมาถึงนี่
ผมก็นึกว่าแถว ห้วยน้ำเที่ยงแถวร้อยเห
ดูดิ
อืมคุณจะไปมา
เสียงดังครับ
ฉลาดฉลาดกินอัลมอนด์ ดูดิ เนี่ยดูดิใช้กันไกลเลย โอ้ ฉลาดนะ
ไม่ต้องโดนมือมั้ง
เออเออเออ ฉลาดเด็กเลย
ค่อยคนไม้ลง แล้วก็แยกไม้คลิปหนึ่ง ใช่ไหม
อืมยาวแล้ว เยอะ
ไม่เอาคลิปไม้หรอบอก
ตรงทาง
เอาคลิปอะไรซะ เขาไปลงดีดอกบ่ เออมันฟังเลย
หาไม่ต่อ
ถ่ายสองหนุ่มกินข้าวด้วยกันก่อนด้วย
ปิดคลิปแล้ววันเนี้ย ดาด้า
นะใกล้แล้วใกล้จะได้นอนเย็นแล้ว
ไปแล้ว นอนเว้น
มาดูสองหนุ่มนะคะ
ยายดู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 
จ่าเอ็มกับเสือพาไปใครหลอกกว่ากันนะคะ
นั่น
จ่าเอ็มกด
รออีกแล้ว
แทนที่สิว่าใครแซ่บกว่ากัน
จ่าเอ็มกด
ใครซีดกว่ากัน
ถ้าเสือหล่อกดสองนะ
นั่นก็สองอีก
ตามไปตามที่น้ำ
มีเล่นกับท่านผู้ชมแล้ว
ก็วาลาซี่
นะคะส้มตำนะคะโอ้ยสุดยอดของความอร่อยนะคะ ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ใครตำก็อร่อยค่ะ คนที่ตำไม่เป็นก็ตำก็อร่อยค่ะ แกงปลานะคะใส่ผักสะอมไอ้ไม่ใช่ใส่ผักกาดนะคะ ในสวนนี่นี่นี่ผักเราอยู่ตรงนี้นะคะอีกที เห็นไหม ผักเราอยู่ตรงนี้
กู้หมูบ่เนี่ย ฮะ
ผู้ใดล่ะปาดกินทุกอย่างคือแนว
หืม จ้า จ้าผู้ใดแต่ว่านั่นคอยกินเด้อ หมักแอปเปิ้ลคอยซิมเด้อ
ทำได้ล่ะ ปาดทุกอย่าง
อันอื่นคอยไม่ได้ปาดเด้อ
รถเตียงหมอนทองวิทยาเปิดบ้าน
ถ่ายช็อปเพราะว่า
ร้าน
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
แต่เข้าปากนะ มีใจมาก